อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือธรรมะชุดหลวงพ่อจรัญพาเจริญ 1 เรื่องแก้ปัจจุบันเสียให้ทันท่วงที โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม คำนำสำนักพิมพ์ ปัจจุบันนั้นเมื่อเกิดขึ้น เสียใจกำหนด ดีใจกำหนด มีสติสัมปชัญญะปรับตัวเอง ฉลาดในการคิด การพูด การทำ การแก้ไขปัญหาทุกประการที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน ขณะปัจจุบันนั่นเอง หนังสือชุดหลวงพ่อจรัญพาเจริญ1 แก้ปัจจุบันเสียให้ทันท่วงทีเล่มนี้ ธรรมสภาสถาบันบรรลือธรรมได้จัดพิมพ์ขึ้นด้วยมุ่งหวังต้องการเผยแพร่ธรรมะ คำสอนดีๆของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เพื่อมอบเป็นอาวุธทางปัญญา แด่ท่านผู้อ่านทั้งหลาย เพื่อใช้ขจัดปัดเป่าพิษภัยอันเกิดขึ้นจากทุกข์ในชีวิตประจำวันที่เป็นกันอยู่ในทุกผู้ทุกคน ด้วยว่าโลกในปัจจุบันขณะนี้เต็มไปด้วยทุกข์เข็ญหลากหลายรูปแบบที่เข้ามาทำร้ายทำลายมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกายหรือทางใจก็ตาม การรู้เท่าทันทุกข์ที่เข้ามา จึงนับว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง และธรรมะเท่านั้นที่จะใช้แก้ไขสิ่งต่างๆให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่หลงไปกับกลของมารในรูปแบบต่างๆที่เข้ามาหลอกล่อ ธรรมะของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมที่กำลังอยู่ในมือของท่านผู้อ่านเล่มนี้ นับว่าเป็นคัมภีร์มนตราคลายทุกข์อันสูงค่าอีกเล่มหนึ่ง ที่ท่านควรอ่านเป็นอย่างยิ่ง อานิสงส์จากการจัดพิมพ์หนังสือชุดหลวงพ่อจรัญพาเจริญ1 แก้ปัจจุบันเสียให้ทันท่วงทีเล่มนี้ ธรรมสภาขอน้อมถวายแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าสาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อเป็นพุทธบูชา และขอบุญกุศลจงดลบันดาลให้ท่านผู้อ่านได้กลายเป็นผู้อยู่สุข ทั้งกายและใจในปัจจุบันด้วยเทอญ ด้วยความสุจริตหวังดี ธรรมสภาปรารถนาให้โลกพบกับความสงบสุข คนที่ประกอบกรรมชั่วทางกาย วาจาใจ ส่วนใหญ่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อเรื่องบุญและบาป ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด จึงมุ่งแสวงหาทรัพย์สมบัติ ความสุขสบายให้แก่ตัว โดยไม่คำนึงว่าถูกหรือผิด หรือจะทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ ใครทำกรรมฐานได้ลึกซึ้ง จะรู้เหตุผลของชีวิตได้อย่างดีที่สุด เป็นประโยชน์แก่ชีวิตประจำวัน เราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยกรรมฐาน จึงจักถูกต้อง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราก็กำหนดที่ลิ้นปี่ กำหนดรู้หนอ รู้หนอ เราจะได้รู้ว่าเราทำถูกหรือทำผิด ทำดีหรือทำชั่วเราจะรู้ตัวเอง ไม่มีอะไรดีกว่าสวดมนต์ไหว้พระเจริญกุศลภาวนา อย่าให้เสียเวลาไปเปล่าๆ ไหนๆจะตายจากโลกไปก็จะต้องมีความดีติดไปด้วย และทิ้งความดีไว้ในโลกมนุษย์ คือความดีเป็นตรา ถ้าใครทำกรรมฐานได้ลึกซึ้ง จะรู้เหตุผลของชีวิตได้อย่างดีที่สุด เป็นประโยชน์แก่ชีวิตประจำวัน แก้ปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าด้วยกรรมฐาน เหตุที่เราไม่หวังผลตอบแทนแล้วบุญกุศลจะสนองเราเอง เงินไหลนองทองไหลมา จะคิดอ่านทำอะไรก็สำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ มีแต่ความเจริญจะได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ชื่นใจ ไม่มีการทะเลาะวิวาทกัน มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลในบ้าน อำนาจโมหะ ตายไปก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน หาสติปัญญาไม่ได้ ตายจากสัตว์เดรัจฉานกลับมาเป็นมนุษย์ก็ไร้สติปัญญา จะเรียนหนังสือไม่ได้ อย่าทำอารมณ์อย่างนั้นเลย แก้ปัจจุบันเสียให้ทันท่วงที ตั้งใจกำหนด ตั้งสติทุกอิริยาบถ กำหนดจิตทุกลมหายใจเข้าออก อย่าหายใจทิ้งปล่อยอารมณ์ไปเปล่าๆ เหมือนเปิดน้ำประปาทิ้งไม่มีประโยชน์ กลับมาติดตามรับฟังธรรมะชุดหลวงพ่อจรัญพาเจริญหนึ่ง แก้ปัจจุบันเสียให้ทันท่วงที จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์